เดี๋ยว ไอเอามาเช็ดหน้าเนี่ยก็โอเคนะ แต่ ทุกคนตอบผมมาว่าเขาใช้ไปหรือยัง
อันนี้ ฮันกั้งเหรอ
เฮ้ย
อะไรนะ อ๋อฮันแกง
อะไรนะ
ไม่ได้เรียกฮันแกงธรรมดาได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ดิพี่อันนี้มันแกงซีดีไม่ใช่เหรอ
ไอ้น้องเล่นผิดคนซะแล้ว
เฮ้ย
พี่หมายถึงไอ้ซีดี
อ๋อทำไมครับ
อ้าว ไม่ขำด้วยเงียบเลย
ไม่เป็นไร
เล่นมุกมาทั้งงานขำมาตลอดมาเสียเอาตอนเนี้ยโอ้ย
ไม่แต่ผมมีความเชื่อเลยว่าซิทคอมทำให้คนเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ลูกเล่นเขาเยอะ
ไม่ธรรมดานะตัวเอง
นะเดี๋ยวสตาร์คาเฟ่ไปสิ
แม่
นะ ฮะ
สนุกไหม ขอดังกว่านี้สนุกไหม อยากฟังเพลงอะไรอีกครับ เอา dead air ซะงั้น
ไม่จะบอกว่า มาทั้งทีเมื่อกี้ dance dance กันแบบสุด dance กันแบบว่ามันมาก
พูดไป พูดไป พี่
ทำไมครับ
ดื่มน้ำสักครู่
โอเค เพราะว่าเมื่อกี้เรา dance dance โอ้โห dance กันไปแบบสุดมากเลย นะฮะ อยากจะฟังเพลงซึ้งๆจากเราบ้างไหม เอาเลยครับ
แกง
ครับ
จะร้องเพลงซึ้งๆ
ใช่เพลงซึ้งๆอ่ะ
ปรึกษาเส้นเสียงพี่นิดนึง
พี่ เดี๋ยวนี้ถ้าพี่เจ็บคอนะ ไม่ต้องห่วงเลย
เฮ้ ย นาย ครับมันไม่ใช่เวลาว่ะ
พี่ นี่พรีเซนเตอร์เขาดีก็ต้องขายนิดนึงนะพี่ เอาหน้า
ขอเก็บไว้ที่อกข้างซ้ายแล้วกันครับ
ถูกต้อง
นั่นคือ ไต
เดี๋ยววันที่ไต
หาหัวจามดาบหาหัวจาม
ซึ่งคอมทำให้คนเปลี่ยนไปจริงๆนะฮะเขามาจริงๆครับ
ครับ จะร้องเพลง
ลองแต่ครับ
ร้องโอเค
ครับนะฮะ ซึ้งๆบ้างแล้วกัน
อยากฟังเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ อะไรนะ อะไรอยากฟังเพลงล้า พูดไม่ชัดอ่ะ เพลงอะไรนะ
เพลงช้า
เพลงช้า
ถูกนะช้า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 
ช้าช้าน้องเธอยังช้าป่าช้ามาตัวโตมาบ้า
ถ้าเธอยังช้า ไม่ใช่
โอ้ย
ร้องไหม ร้องไหม
คำพูดนี้ดูน่ากลัวนิดนึงนะฮะ
ครับ
ตลกมาก คือ พี่ก็ไม่นักเลงนะฮะเจอกันหลังเวทีไหมล่ะ
โอ้พี่ใจเย็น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 
เอาเป็นว่า แกงส้มอยากร้องเพลงช้ากับพี่ใช่ไหม
เพลงช้าขอหนึ่งเพลงซึ้งๆทิ้งท้าย
รับรองว่าเพลงนี้
โดนใจ
แกงส้มร้องเพราะแน่นอนครับ
อ้าว ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นอย่างไร และใคร อาจจะเข้าใจ และคงใจก็คงเข้าใจตามที่เห็น
คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยรักที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ว่า ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ลองหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงเราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ ไม่นานด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้เธอไม่อาจ เข้าใจความรักนี้ โอ้ คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดความรักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลก นี้ ขอเสียงกับพี่ฮันด้วยครับ
เสียงให้แกงส้มด้วยครับ
ขอเสียงให้ฮั่นกับแกงส้มมาแล้ว